สวัสดีค่ะ พบกับช่องแล้วแต่ด้าอีกแล้วนะคะคือวันนี้พี่แพนก็ทำหน้าที่เดิมนะคะพริตตี้ ขายรถนั่นเองนะคะ เมื่อวานก็ขายส้มตำไปแล้วขายได้ประมาณ 4-5 ครกนี่แหละพามาซื้อแวะซื้อลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะซื้อส้มตำด้วยกลับบ้านใส่ถุงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็พอได้อยู่นะคะผ่านไปผ่านมาเริ่มเห็นเพราะว่ามันติดถนนเนาะก็น่าจะขายได้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่แพนก็จะ ทำหน้าที่หลาย ๆ อย่างแหละก็ ทั้งขายรถด้วย แล้วก็เช็ครถด้วยทุกอย่างเช็คด้วยรับรถเข้าด้วยนะคะ ก็จะทำหน้าที่แทนพี่โอมเลย ก็ใครอยากกินส้มตำก็แวะมาได้ หรือว่าจะมาซื้อรถก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่แผนรับรถเข้ามาใหม่นะพี่ออยกำลังมาพอดีเลยนะ เอาลงเลยลงเลย นี่ก็จะเป็น เว็บ นี่อันนี้พี่แพนก็คือรับเข้ามาเองเลย เดี๋ยวก็ถามพี่โอมแล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้พี่โอมยังไม่รู้สภาพนะ ก็คือให้ออยไปรับมาจากสารคามใช่ไหมออย
ใช่พี่สารคาม
อันนี้เราก็ไปรับแล้วก็กลับเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่นานไม่ได้
ที่รับมาสองคันนะพี่
อันนี้รับมา2 คันใช่ไหม
ใช่คันนี้เพิ่งเอาลงเมื่อกี้
สภาพนี้ได้นี่ ได้เลย
ก็รับมาอย่างนี้พี่เดี๋ยวขออาทิตย์หนึ่ง รับรองเอี่ยมคันนี้
อ๋อคือออยจัดให้เลยใช่ไหม
ใช่ขออาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ก็คือแอดมินออยก็จะเป็นช่าง
ทำใหม่ทั้งคัน
service นะคะ ประจำร้านก็คือทำก็จบทุกคันก็คันไหนเริ่มขายก็คือติดต่อเข้ามาได้เมื่อเช้าก็มีคนโทรมาหาพี่โอมแล้วว่าจะซื้อ คันเขียวหรือคันส้มนี่แหละพี่แพนยังไม่ได้รีวิวเลยไปแล้ว ก็คืออันนี้ก็คือรีวิวมาแบบสดๆร้อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ชม ส่วนมากเราจะไม่รับสภาพแบบไอ้นี่มานะสภาพรถ
ก็ส่วนใหญ่เราจะรับมาเป็นแบบสภาพนี้อะพี่แต่คือรถทุกคัน
เน่าๆ แต่เดิมๆคืออันนี้คือเดิมๆนะคะ
มีเล่มทะเบียนหมด ใช่
มันจะคือเราทำอีกนิดหน่อยเนี่ยคือไม่ได้ทำเครื่องอ่ะก็คือเครื่องมันดีอยู่แล้วเราก็จะทำแค่สภาพพวกจัดสภาพพวกชุดสีพวกอะไรเงี้ยก็น่าจะเอี่ยมแล้ว ก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ ซื้อรถก็มีบริการหลังการขายนะคะ ก็คือขายไปประมาณเกือบ 30-40 คันแล้วเนาะตั้งแต่เปิดร้านมาก็ ยังไม่มีคันไหนมีปัญหานะคะ
แต่ถ้าเครื่องไม่ดีเราก็รับประกันให้แล้วก็เราดูแลเครื่องให้พี่
ได้ก็คือมาที่ร้านได้เลย service อยู่ที่ร้านตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูหน่อย ให้พี่โอมมาดูกับพี่โอมน่าจะเข้าใจแล้วโอมมาดูหน่อยเร็ว มาดูหน่อย
ยังอีก
นี่
เนี่ยเรื่องกู
อยากเป็นมึงไม่อยากมึงอยากเอามาเลยช่วย
ยังนี่
นี่อันนี้รับมาใหม่2 คัน
มึงอย่าว่าเลยเว้ยใครไปซื้อมา
ราคาเท่าไหร่พี่59
ใครซื้อมา
พี่การให้เราไปรับมาพี่
ติดต่อหาที่แพทย์นี่นะ
ได้ ได้ไหมล่ะได้ไหม
ได้ไหมก็ถามดู
ก็นี่แหละว่าได้ไหมก็เก็บนิดเดียวก็พร้อมขายได้เลย
ประมาณกี่บาท
รับมา25,000
ไม่ว่าเลยโคตรโง่
59 59นะพี่
59 นะขับแรงนะ
ลูกอะไร
59 59 ชักหน้า
โง่อะไร ลองตาดู
เรือน CB นะพี่
ลองดูลองดู
ดูดีเลย
ใช่
ลองดูติดเกียร์ไหมนะ
ตัวนี้พรบอะไรไม่ขาด
อู้
แน่นๆเลย
อู้
แต่คันลื่น นิดนึง
ว้าว
59พี่
ได้
ก็ได้อยู่
เสียงเพราะนะ มันแน่นดีเนาะ
โคตรแน่นเลย
เบียนของเรานะคะอันนี้ก็คือจะทำทะเบียน ให้จะทำโอนให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีรับโอน ด้วยที่ร้านก็จะมีรับโอนมีที่ศูนย์เข้ามารับโอนให้นะคะสภาพได้ไหมได้อยู่
อันนี้ครบพี่
ก็
อันนี้
โอเคนะถือว่าได้มีรอยแต่ว่าเก็บเลย
เก็บพี่เก็บชุดสี2 ชิ้นพี่ชุดสติ๊กเกอร์ก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วย
ใช่ต้องให้ออน ก็คือใคร
ในเอกสารมัน
เอกสารอยู่ใต้เบาะพี่ครบ
เล่ม
มันเหมือนมันรถเดิมๆอะเหมือนรถเดิม
ไม่เดิม
บ้าอยู่
ๆใช่ไม่เดิมอยู่เครื่องแต่ว่าหมายถึงว่ามัน
ดูเหมือนเดิมนะ
มันดูเหมือนเดิม
จะเป็นเครื่องซิ่ง
แต่เป็นเครื่องซิ่งประมาณนั้น
เนี่ยรถ เฮ้ยภาษีไม่ขาดเนี่ย
ภาษีไม่ขาดพี่คันนี้
ก็มาจากไหนเนี่ย
สารคามพี่
โอ้โห
อันนี้ก็คือ
พอได้ ตัวนี้
เดี๋ยวให้ออยเก็บนะคะเดี๋ยวบอกราคาพี่โอมว่าเดี๋ยวพี่โอมจะอันนี้เท่าไหร่เดี๋ยว
เออได้อยู่ได้อยู่
ก็เราขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบอกน้องๆหน่อย
ได้ กินปากได้เลยเมื่อกี้ ยัง
ยังพี่
จะเป็นลมเลย
เราก็ขายสัก 22,900โอ้โหแต่110ได้อยู่วะ
คันนี้ได้ไหม
แต่ลูก 59เอางี้เดี๋ยวจะปั้นให้ราคานี้ให้อีกหน่อยติดนิดหน่อยเดี๋ยวดูว่า
59ได้อยู่นะ
เดี๋ยว
จะออกมาสุดไหน
สวยกว่านี้แน่นอนค่ะทุกคนเดี๋ยวฝากให้ออยลงให้
22,900
ใส่เยอะ
แล้วก็วันนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมีพนักงานทะเบียนนะคะมา นี่พี่แกก็ทำงานอยู่ทะเบียนนะคะแล้วก็รับโอนรับอะไรไม่ต้องห่วงนะคะรถมีเล่มทุกคันนะคะถูกกฎหมายทุกคันนะคะสภาพโอเคทุกคันอันนี้พี่โอมตั้งขายอยู่คันนี้ 22,900 นะคะแต่ว่าถ้าทักมาคุยกับพี่โอมก็น่าจะลดได้อยู่นะคะก็เห็นลดเรื่อยๆอยู่นะคะลดได้เราก็ไม่เอากำไรเยอะนะคะเราก็จะได้ขายซื้อขายกันกับน้องๆ FC ด้วยเนาะก็จะได้เปลี่ยนคือหมายถึงว่าน้องๆ FC ส่งมาขายเนาะแล้วเราก็ เหมือนสับเปลี่ยนกันเนาะน้องๆ FC ฝั่งนู้นเบื่อแล้วส่งมาขายฝั่งนี้ก็อยากได้อย่างเงี้ยเราก็เหมือนแลกกันขับเนาะพี่แพนก็เป็นตัวกลาง ไปรับรถมานะคะก็ได้ค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ถึงกับเยอะแล้วก็ได้ให้งานน้องๆเนาะ คันนี้ 22,900 นะคะออยฝากเก็บด้วยเด้อ
ได้พี่
ฝากเก็บให้มันสวยๆเดี๋ยว ให้น้อง ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะลงเฟซหน้าเฟซพี่โอมนะคะใครสนใจนะคะเฟซธันวาสินประเสริฐเนาะใครได้ดูคลิปนี้นะคะก็ฝากอุดหนุนพี่แพทหน่อยนะแล้วก็วันไหนพี่แพทว่างๆนะคะก็ เดี๋ยวจะมาตำส้มตำด้วยใครอยากกินส้มตำแวะมาได้นะคะขายส้มตำด้วยขายลูกชิ้นขายทุกอย่าง ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงโควิดนะคะเราก็ต้อง แบบคือถึงจะเขาเหมือนคล้ายๆว่าเราก็ใส่หน้ากากเอาเนาะ เราก็ใส่หน้ากากเราป้องกันเอาแต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าที่พี่แพนไม่ใส่นะไม่ใช่ว่าไม่กลัวโควิดนะคะแต่ว่า คือเรา
ฉีดวัคซีนกันแล้ว
ไม่ใช่ฉีดวัคซีนอาจจะติดแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันไง
อยู่ด้วยกันไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่เราอยู่ด้วยกันตลอดคลุกคลีกันตลอดนะคะทั้งน้องๆสายชิวคือประมาณ10 กว่าชีวิตนี้ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดนะคะถึงจะใส่ก็ต้องเข้ากันดีๆนะ แกก็คือแกมาทำทะเบียนให้นะคะเป็นชุดโอนนะคะถูกกฎหมายแน่นอน มั่นใจบอกพ่อบอกแม่ได้พามาซื้อนะคะก็ อะไร อะไรอ้อยอะไร แต่อันนี้น่าจะเก็บนานอยู่
เอาดีพี่
อันนี้น่าจะได้ถูกอยู่
เดี๋ยวว่าอันนี้เอามาด้วยเลย
ราคาเท่านี้
มันมีป้ายไฟว่าเว้ย มึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย จริงเหรอ
ยิง
มีเล่มไหมน่ะ
เล่มมีทะเบียนมีเครื่องสตาร์ทติดด้วย
ไม่ได้ว่า
โอ้โห
ยิง
เอาแตกแตกแตกแล้ว
สตาร์ทติดพี่
เขียวแล้วเว้ย
แล้วป้าไม่น่าติดเลย
ติดจริง
โอ้เอางี้
ลอง
ใครจะซื้อคันนี้ผมขายให้
ขายสภาพนี้เลยเหรอ
6,000พอ ขาย 6,000ไปเลย
6,000 พี่รออีกสักอาทิตย์หนึ่งไป
อ๋อคือ แต่ถ้าปั้นได้อีกนะ
พี่จะอยากอัพราคาเลยแหละ ไม่มีท่อเลย มันต้องเอาน้ำมันแล้วพี่ตัวนี้มันเป็น
ไอ้ออยติดไหมนี่เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย ไม่มีท่อเนี่ย
ไม่มี แต่เอามีอะไรอยู่พี่
ผมกลัวปันหมดอีกประมาณ 30,000
ไม่ถึงพี่
โอ้โห ปั้น30,000ไม่ปั้นดีกว่า
ไม่ถึงพี่ ไม่ถึง 30,000
ตัวนี้ก็มีกุญแจล็อกด้วยเนี่ยรุ่นนี้
เฮ้ยกุญแจอะไรมีนี่
ไม่ใช่เขาเอามาอุดเฉยๆ
แต่ละคันรับมาอะไรอย่างงี้
มาดู
อาทิตย์เดียวพี่ขออาทิตย์เดียว
ไอ้คันนี้ไหม
แต่อันนี้เป็นแบบ
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะดูเหมือนขี่ตกกองมาดู
อันนี้เป็นกุญแจล็อกเครื่องตัวนี้กุญแจล็อก
คืออะไรวะ
ล็อกเครื่องกันสตาร์ท
ใช่ตัวนี้เป็นกุญแจรุ่น Limited Edition
ดีไม่แตก
อย่าเพิ่งไปสนใจคันนี้เดี๋ยวให้แอดออยปั้นก่อน เอาคันที่มาใหม่ก่อนนะคะวันนี้ ก็ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะเดี๋ยวลดราคาให้นิดหน่อย พอได้ค่าน้ำมันออยไปรับเนาะ ออยพี่ฝากออเดอร์
ได้พี่
วันนี้พี่แพนก็ รีวิว เวฟนะคะ110ใช่ไหม
อันไหนพี่
ใช่ไหมวะ
110 ไอ
ก็คันนี้110 ไอเหรอ
ใช่ครับ
มันต่างจาก พวกนั้นพวกไอเวฟ110ยังไงหรือว่าเครื่องมันเท่ากัน
มันจะเป็นท่อม้วนกับท่อตรงอันรุ่นนี้เป็นท่อตรงครับ
แต่ส่วนมากเขาฮิตบังลมใช่ไหม
ใช่ครับไฟเลี้ยวมองลม
บัง ลมแล้วก็แบบเดี๋ยว125ขายดีนะ
ใช่ขายดีครับ
แต่ว่าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะน้องๆก็เปลี่ยนกันหรือว่าใครอยากขายก็ทักเฟซพี่แพนก็ได้ไลน์พี่แพนก็ได้หรือของพี่องค์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นของแอดมินในสายชิวนะคะเราอยู่ร่วมกันใน สายชิลสุดทุกวงการนี้ก็ประมาณ10ชีวิตเลย ก็ดูแลกันไปนะคะ ก็มีก็กินไม่มีก็ ไม่กิน <laughs> เดี๋ยวมีเยอะเนี่ยคันนี้มีเยอะ เดี๋ยวพี่แพนก็จะรีวิวแต่ละคันไปนะคะ แล้วก็จะมาบอกราคานะคะ ก็รอดูรอชมต่อไปว่าพี่คันไหนราคาเท่าไหร่หรือว่า จัดโปรโมชั่นอะไรไหมเดี๋ยวพี่แพนจะมาแจ้งเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ชุดอะไรมารีวิวรถนะคะ วันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วย แต่ก็พยายามแต่งตัว จะได้แบบว่าน่าดูเนาะคือสมัยก่อนพี่แพนนะ <laughs> พี่แพน แต่งตัวคือเข้าวงการใหม่ๆนะจะไม่ใช่แบบนี้ จะผมสั้นแรงมาก แล้วก็จะขับรถแบบว่า จะแง้นๆน่ะจะแว้นเลยแล้วก็ยกลงยกล้อคลิปฝึกหัดยกล้อไปดูนะคะ คือฝากติดตามลองเลื่อนไปดูช่วง ต้นๆที่พี่แพนทำคลิปเนาะ มีหลายสไตล์นะคะ ก็คือใครชอบแบบไหนก็ คอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวพี่แพนจัดให้รัวๆหรือว่าอยากให้ใส่ชุดแบบไหน เดี๋ยวพี่แพนจะทำคลิปรีวิวชุดด้วยแล้วกันเนาะว่าจะให้ใส่ชุดนี้วันนี้วันนี้ชุดนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะพยายามใส่ให้สวยที่สุด <laughs> เพราะว่าบางชุดคือ พี่โอไม่ให้ผ่านก็ไม่ได้รีวิวนะคะ <laughs> บางทีเดี๋ยวทำชุดแกล้งใหม่เดี๋ยววันหลังพี่ใส่ชุดมาใหม่ได้โชว์แบบหมดเลย <laughs> แล้วก็ให้มันไล่ตีเลยเนาะ ไล่ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่แพนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สนใจรถก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
I want your body. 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 I want your body.